สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องเอื้องสตอรี่นะคะ ให้เบิ่งบรรยากาศท้องนาได้ค่ะพี่น้องท้องนา เย็นสบายครับ โอ้เสียงเขียดจะหน้าห้อง อันนี้น้ำมาแต่ทางใดนี่ป่า น้ำมาแต่ทางใดนี่ น้ำฝน
น้ำตานั่นแล้ว
น้ำฝนหรือน้ำสา
น้ำตา
เอาบ่ โอ้ย อันนี้อีกจักมือนี่สิได้ดำเอ้ยสิได้ถอนนี่
อาทิตย์หน้า
ติดหน้าบ่ อันนี้ข้าวหยังข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ตอนนี้ข้าวเหนียวแต่นี้ข้าวเจ้า
นี่ข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเจ้า ทั้งพุ่นข้าวเจ้า ข้าวงามอยู่เด้ล่ะ แสดงว่าบ่มีฝนมาอั่นใส่ทงหน้าเลยตัวเนี้ย
เอาตกพ่อแบบแลนกายนะแม่พ่อรอให้หญ้างามซื่อๆแต่บ่อัน
อืม <laughs> หญ้างามบ่ติ
อืม
อู้เสียง
ถ้าฟังมันมันยังบ่เข้าพรรษาถ้าฟังเบิ่งเข้าพรรษานี่ล่ะยายก็ทามันมาแฮง
แต่ว่านี่ก็อากาศก็อ้าวเด้เนาะ ออกมาข้างนอกคือเป็นอ้าวๆอะ
เอาอังวะ
ลมบ่ค่อยมี อืม <laughs> ผู้เตรียมจะไปหาเห็ด <laughs> ได้พอสองดอกบ่เนาะ อืม เอาอีหลีเว้ย หน่อไม้น้ำนี่นี่
เก็บเห็ดละโงกเด้เก็บเห็ดละโงกน่ะมันแปลน
ฮะ
มันแบบเป็นป่าบ่บ่บ่สูงแม่นบ่
เออ
เห็ดปวกมันจะอยู่น้ำป่าแบบ จังซี่ต้นไม้สูงๆอ้าวแมว นี่แม่
อันนี้หน่อไม้หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ปลูกป่ะ
แม่น
สัตว์ไปย่างไปเบิ่งหน่อไม้ ฟังเสียง ฟังเสียงเอาเด้อพี่น้องไอ้ชะ ย่างเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งกัน นี่ค่ะให้เบิ่ง นี่หน่อไม้กระปุกโอ้ยหน่อไม้ ป๊าดหน่อ หน่อไม้หลายคักอันนี้คือหน่อเกิดใหม่ๆ ป๊าดสะอ่อน นี่แหละค่ะ <coughs> มาให้มาหน้า เสียงของบรรยากาศ ให้เบิ่งนะคะพี่น้องจ๋า พี่น้องอยู่ขงอยู่ไกลให้เบิ่งเด้อค่ะบรรยากาศท้องนา จะสอนบ่ค่ะอากาศดีแล้วตอนนี้ลม ลมวอยวอย อื้อหือ มดแดงเฮ็ดหัง นี่นะคะพี่น้องมาให้เบิ่งบรรยากาศ สบายสบายยามเย็นนี่ค่ะอยู่ อยู่ท้องไร่ท้องนาค่ะพี่น้อง อยู่ในเมืองบางเทื่อมันก็เมื่อยล้าเด้ค่ะพี่น้องออกมาเห็นจั่งซี้แล้วสบายหูสบายตา เย็นสบาย บ่มีรถแล่นสวนสั่นสวนสั่น พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน เสียงของธรรมชาติ บ่ค่อยอยากเว้าดังปานใดจ้ะ อยากให้ได้ยินเสียงของธรรมชาติ นี่ค่ะ <coughs> ต้นข้าวกำลังนี่ค่ะ อันนี้ อันนี้สิต้องถอนก่อน ถอนก่อนแล้วจั่งค่อยอั่นเอาไปดำค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าลกกาพู้นทางพู้น ข้างในพู้นจะเป็นสวนยางค่ะ เบิ่งบรรยากาศเอาเด้อค่ะ แถวนี้มันสิมีเห็ดบ่น้อ เอาซอก หาเบิ่งอันตามคันนาค่ะนี่ ตามคันนา ตามคันนาแต่ว่านี่ค่ะ สิ่งที่เห็น หน่อไม้ หน่อไม้ พี่น้อง น่ะ หน่อน้อยๆก็หลาย พี่น่ะ หน่อนี้ก็งาม เนี่ยเบิ่งแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ <coughs> บรรยากาศอยู่ทุ่งนาค่ะพี่น้อง ความสุขเล็กๆน้อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ไปประกวดให้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเอื้องสตอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ